สวัสดีครับเดี๋ยวพามาดูรถหลังคารถตู้เดิมๆนะฮะเมื่อถอดหลังคาออกมาแล้วก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะ จะมีผ้าห่มแปะมานิดหน่อย นิดหน่อยอย่างนี้เลย ข้างๆก็จะเป็นเหล็กนี้นะฮะ ถอดหลังคาจากหลังคาเดิมนะที่เป็นฝ้าหลังคา หน้าตาก็จะประมาณนี้ฮะเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากัน นี่นะครับด้านหน้าก็เป็นผ้าห่มเหมือนกันนะฮะ จะเป็นเหล็กอย่างนี้เพรียวๆฮะ คือแอร์เดิมของเขานะ แอร์เดิมไว้อย่างนี้นะฮะ ใครไม่เคยเห็นนะครับ พามาชมครับอันนี้แปะกาวไว้นิดหน่อยนะแต่มันก็หลุด นี่มีผ้าห่มอยู่ประมาณนี้ มันถึงร้อนนะ เดี๋ยวเรามาใส่กันร้อนกัน อันนี้เดี๋ยวใส่กันร้อน อ่าอันนี้รถเดิมๆนะฮะ รื้อออกมารื้อหนังเก่าออกมา เดี๋ยวเราจะแปลงโฉมคันนี้ ให้เป็นรถที่อ่าดูดีมีสง่าราศีนะฮะ นี่หนังเดิมฮะ รื้อออกแต่เขาไม่ติดกันร้อนมานะคันนี้ ไม่มีกันร้อนมีแค่นี้มีเดิมๆเราก็มาใส่กันร้อนใหม่ ให้มันเย็นขึ้นนะฮะตอนนี้อากาศมันร้อนมากครับประเทศไทย เดี๋ยวมาดูกันว่าใส่กันร้อนแล้วหน้าตาเป็นไงฮะ แล้วก็พอหุ้มข้าง ใหม่แล้วจะสวยแค่ไหนฮะพื้นพื้นเราก็ต้อง ปูใหม่ลองร่องใหม่นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับ แล้วเจอกันครับ